ดาราแห่เตรียมผันตัวเป็นผู้จัด ต้องขอบอกค่ะว่ายุคนี้เป็นยุคของทีวีดิจิตอลที่กำลังเข้าสู่เมืองไทย ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่ ต่อไปฟรีทีวีก็จะเพิ่มมากขึ้นเพื่อรองรับการเปิด เอ อี ซี ก็เลยทำให้ดาราหลายคนไม่ว่าจะหน้าใหม่หรือหน้าเก่า ที่สั่งสมประสบการณ์การทำงานมานาน เริ่มจะเล็งเห็นช่องทางในการก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดมากขึ้น ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่ากำไรอยู่ที่คนดูจริงๆ เพราะว่าจะได้เห็นอะไรที่ใหม่ๆ งานนี้ใครมีแววก้าวเข้ามาเป็นผู้จัดคนต่อไปกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่เจี๊ยบโสภินภาและอ้อมพิยดา สองเพื่อนสีเจี๊ยบและอ้อม ทั้งคู่ได้สั่งสมประสบการณ์ในวงการบันเทิงมาก็มากพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นงานแสดงและงานพิธีกร มาวันนี้เจี๊ยบอ้อม พร้อมกับหน้าที่ใหม่ด้วยการเป็นผู้จัดให้กับต้นสังกัดอย่างค่าย Exact ซึ่งจุดนี้สาวอ้อมเองก็มีพ่อเปียกพิสารเป็นที่ปรึกษาคอยชี้แนะ รับรองค่ะว่าคนดูคุ้มแน่นอน บีน้ำทิพย์เป็นนักแสดงเจ้าบทบาทและยังเป็นนางแบบชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ที่หาตัวจับได้ยากจริงๆสำหรับสาวบีน้ำทิพย์ล่าสุดเธอกำลังจะมาในบทบาทผู้จัดป้ายแดงให้กับต้นสังกัดอย่าง Exact เช่นกัน งานนี้จะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันแล้วค่ะ พิมพิมมาดา ทำงานในวงการจนจะครบทุกด้านแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง นักแสดง พิธีกร มาวันนี้สาวตาโตอย่างสาวพิมพ์ ขอชิมลางเป็นผู้จัดให้กับต้นสังกัดอย่าง Exact ดูบ้าง ซึ่งงานนี้ได้รับการสนับสนุนจากคุณบอยถกลเกียรติ เต็มที่ในการมานั่งแท่นผู้จัด แถมงานนี้สาวเจ้ายังดึงอดีตคนรู้ใจอย่างกัปตันภูทะเนศมานั่งแท่นเป็นผู้กำกับให้อีกด้วยค่ะ เอสุภชัย ทำหน้าที่ปั้นเด็กมาแทบจะล้นวงการอยู่แล้ว วันนี้เอสุภชัยก็เลยอยากจะขอลองเปลี่ยนงานดูบ้าง ด้วยการเลื่อนขั้นมาเป็นผู้จัด ที่ล่าสุดผลิตละครเรื่องอรุณสวัสดิ์ป้อนให้กับช่องโมโนทีวี ซึ่งก็แจ้งเกิดนักแสดงหน้าใหม่ได้หลายคนเลยทีเดียว วีวีรภาพ กีตาร์สิริพิษ ถึงคราวที่คาสโนวาอย่างหนุ่มวีรภาพ จะหันมาเอาดีกับการเป็นผู้จัดบ้างแล้ว ซึ่งงานนี้ก็ได้เพื่อนสาวสุดสีอย่างสาวกีตาร์เปิดบริษัทผลิตละครซิทคอม ป้อนให้กับทางวิกหมอชิดต้นสังกัด รับรองค่ะว่างานนี้จะได้เห็นบรรดาเพื่อนซีของหนุ่มวีกับสาวกีตาร์มาร่วมแจมกันเพียบ ฟิล์มรัฐภูมิ ผ่านมรสุมมาหลายต่อหลายครั้ง ถึงแม้ว่าหนุ่มหน้าตี๋อย่างฟิล์มรัฐภูมิจะกลับมาอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่เปรี้ยงเท่าที่ควร จนทำให้เจ้าตัวเริ่มผันตัว ลองไปเป็นผู้จัดดูกับเขาบ้าง ด้วยการเสนอละครเรื่อง แม้เลือกเกิดได้ให้กับทางช่อง แปด ที่ตอนนี้กำลังออนแอร์อยู่ค่ะ เวียร์ ศุกลวัฒน์ เพิ่งจะโดนใบสั่งจากวิกหมอชิตมาหมาดๆให้นั่งแทนผู้จัด งานนี้พระเอกกล้ามโตอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์เลยต้องรีบไปศึกษาเพิ่มเติมทันที ถึงก่อนหน้านี้เจ้าตัวจะยอมรับว่าไม่ถนัดกับงานเบื้องหลังเท่าไหร่ แต่ในเมื่อโดนใบสั่งหนุ่มเวียก็เลยต้องหาที่ปรึกษาเป็นการด่วน น้ำฝนกุลณัฐกระโดดขึ้นแท่นผู้จัดละครหน้าใหม่เป็นครั้งแรกสำหรับน้ำฝนกุลณัฐเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็พยายามแทรกตัวมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรให้กับช่อง แปด พอสบโอกาสก็เดินหน้าลุยละครเรื่องแรกในชีวิตเมียเถื่อนทันที งานนี้เจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆค่ะ แต่โชคดีที่มีผู้จัดละครรุ่นใหญ่อย่างกอบสุขจารุจินดาเป็นที่ปรึกษาให้ เอ๊ะ ศศิการ คิดว่าแต่งงานไปแล้ว สาวสวยอย่างเอ๊ะ ศศิการจะนั่งนั่งนอนนอนทำตัวเป็นคุณนาย แต่ว่าที่ไหนได้ค่ะ เจ้าสาวกำลังซุ่มผันตัวเป็นผู้จัดหน้าใหม่ของวงการอีกคน ซึ่งงานนี้กำลังเดินหน้าเตรียมผลิตรายการอยู่ แต่จะเป็นช่องไหนค่ายไหน ต้องรอลุ้นกันค่ะ